สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้็มาพบพ่อครับ <ขอ S 1> ส่องเม่าไรพาลุยคือเก่าเปิดภาพมาเมื่อนี้แกพบพ,อพออ่อเม่าไรอยู่ทางบ้านสาวเตวคือเก่าพี่น้องเลยเ<อ>มาเห็ดถาทางทีมงานสายบุญเขามาเ,<อ>เพราะว่าเพื่อนมาสวยว่าไรก็เลยมาเห็ดถาเพื่อนต่อไอ้ครัวเพื่อนครัวนี่แหละ ถ่าเพิ่นฉ่ำทางทีมงานสายบุญธรรมะเนาะโอเคตัวนี้กัหาสเตลกันเนาะจ้าเพิ่นอยู่ทางใดตอนนี้สเตลโอ้อยู่นี่เนาะโอ้ยสบายดีมีอะไรไหอันนี้นะโอ้ยมายั้งนี่นะบ่ เส้นไม้อ๋อสาวเตียวจะขายนุ่ไม้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ขายทุงในเท่าไรนี่นะสามทุงสิบสามทุงสิบทีอืมจักทุงนะนะชื่อฮะชื่อสามสิบกับสิบทุงแถมทุงนึงชื่อหน่อยแท้เบิร์ดละบอเจ้าก็อุดหนุนเนาะอีกนะยังมีหมูมาซื้ออีกเดลย ยังมีมูมาซื้อยังได้บ่เพิ่งฮะยังมีมูมาซื้ออีกอ๋อยังเต็มถังเลยเนาะขายใอะไรเนาะแพงเนาะขายเพื่มากินมานันว่าขายปกติกระทง10,000เพิ่นแอนะอันนี้ซ้าคอเอาน้ำด้วยด้วยด้วยคอเออพอได้กินเฮาเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นว่าจะซื้อไปกินบ่นี่แม่นซื้อไปกินมักหน่อไม้ว่าเจ้าก็อยู่ป่าหน่อไม้ก็ยังป่าก็าหารอะไ้เนาะไปเรีมุ่งเป็นกับอะไรพ่อแกงซื้อเอาว่ะพอได้กิน เกี่ยแล้วแล้วบ่าเข่านะยังพาว่าฝนนีให้มันบิดฝนก่อนวานทีสีบางทีฮาบอกฝนค่อเพื่อนนต่เพื่อนกันแน่นี่เนาะแม่บ้นวะเนี่ยเพื่อนรุนเออยม่เดินรุนเออยบาเจ้ากะเป็นแม่ห้างด้วกันเนาะยัมบ้าเพื่อนกัน เ,เออแม่แหละในเะช้าของลุนเอื่อยเด้เออลุนเอื่อ,อ,อ,อ <c oughs> ยทีเออเสตเหลีย,เยว,วเฮ้ามื้อนี้ทั้งทีมงานเฮาว่า,าให้บาอไรมาตอกไอ้นี่ถาบะเพิ่นมาช่วยแน่มื้อนี่บะ ต่อเพื่อนเพื่อนครัวเพื่อนเพื่อนคัวเพื่อนคัวทั้งเพื่อนครัวสแตลเพื่อนด้ยสบายดีเตรียมให้เลยเนาะใช้ผ้าเขาเลยตัดไมมถาแทกแทกถาทั้งทีมงานเขากัน Nhưng nhầm bèn nèp bưu bị tang kong nhao. Tek, nhiều, thẹt hoa. Tek, tak. Tek, tak. nó tak. Tek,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  ok Tek, tak. Tek, tak. tắt tak. Tek, tak. Tek, tắt, Tek, tak. tắt này,

อ้ายยังบ่มีมือก็ยังบ่มีกล้องนะให้ทั้งสะจอยจับกล้องให้ก่อนมาดหน่วยันนีตเติมเือนครัวยังจอยโกนกข้ามาซื้ออีกแล้วบ่นะแมนโอ้ยเนาะ เดือดเอาเลยนไปขายไปขายไ้น <risque> ้องไม้เพ oh, ื่อนกันเพื่อนหนาจกทุงหลอบนี่โอ้ส่จอยมาหนิมีแต่พู้ว่าอุดหนุนเนาะได้ส่จเนาะโอ้ยดีใจน้ำดีดีใจน้ำดีดีดีงามเนาะจะทานที ใช่ไหมคะชื่อชื่อนะไหมนนนาะยมนเนาะเงเอะม่องเฮือนันางเามืองเฮือนเนะเมเนามงเเมงเนนาะเมืงเฮืนนาะมเฮืเาอนนองนามอนนงามนเอนางามืเาเมงามอมืเฮาืเืเฮืนาเงางบฮเเาะังเามือเอาเองเฮเเนเเเือนเบิงาจอย โอ้ยหยานมันระเบิดได้หยานระเบิดโอ้ยเคยสิระเบิดเคยหยานเราเคยเห็นเออบุพเพชาวจอยได้ใช้ของดีของขลังเนาะานเห็นบ่หม้อหม้อกระป๋อมเหมือนอย่างนี้เลยเลยคันยางปิ้งไงปิ้งกระไรนี่ปิ้งกระได้ปิ้งต้มกันทันใจเนาะต้มทอดได้โอ้ยเฮ็ดได้ได้เน่ยังจะได้ใช้คือชาวจอยนี่เนาะชื่อ

งกยล้วแบบนี้เนี่เปื่อยว่าในนี้นะแบบนี้ในซมบกซมเลจะแดงมาเชียได้แต่นี้นะกินอะไรยกินต้มนี้ได้เนาะแต่ให้ฮัมเอนเอ่มาขึนมาเอาจักทุ่งมานิเจเอาชาวพันนี่แล้เอาชาวพันเอาเอาไปกินหรือเอาไปขายต่อน่ยันมาชื่อกิน เห็นได้ไที่ใดขายโอ้ชาจจอยมีลูกค้ามาอุดหน,นุนสองคนนะได้พี่น้องเลยมันนี่มาหนักไปมาหนอกไป,กไป,ปไเห็นน,นี่ต่นี่ปลอาไข่เยอะต่นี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 ่ครัี่จะปันวงเลยไอ็งมือเร่งเลย <c oughs> บักนี่ซื้อกินเนาะอยู่อยู่ลงมืกยางแท้ๆกย็ยังชื่อก,กินเลยพี่น้องเลยฮาบูมานคือชาวจอยมูแมนบูมานในเจ้เพื่อนว่าได้คอยเขผาปลาเขผาลงพี่น้องเลย ยังบ่แปลนี่บ่ใหญ่บ่ชาทุกใครไปเป็ดแจ้เด้อเซิงยังบ่ฮะหิวเด้อนะแบบเอาลูกทุ่งลูกทุ่งลอดเออเบิ่งนี่ปานนั้นว่าจะใช้เตาใช้ประยังเป็นบ่เป็นชื่อมาก็เป็นนะเนาะเดี๋ยวเออลูกค้าก็โนเจอเอาคือบ่กะบ่ได้ปลื้มทันก็ว่าคือเฮาดังทานบัดหมดเนาะอันนี้บ่แม่นฮึงๆจังมดสิยันจําเป็น

lùi lui to, sa choi. Ma à to khua hay sa choi phân ni da Rồi. À cong hay เตรียมงานถ่าทั้งทีมงานเท่าก่อนน้อยเพื่อนมาช่วยตรงแล้วป่ะชัดเจนยังเลยแดว ชื่อชื่อชื่ออะไรนี่เนาะไม่เนาะเลยลำหนึ่งสิบพันลำสิบพันมือนเลยคือเอาอ่อนฮะมันม่นมีตัวแกชื่อชื่อยอยู่ไหนบุนอยู่ใต้เอาอ่อนเพราะเนาะไม่<ล>นม่จะไม่อ่อนใช่ขาเดียวกระดอกอะไรเฉยจอยแมน tông lắm rồi tông lắm tông chua ấy nó nắm chị pan vô ok dâm chị ทิมงานเทามาช่วยดีเนาะมันนี่เนาะได้บ่กเป็นยังเดี๋ยวเขาเห็ดรออยวแข็ง,งน่าจเนะเดี๋ยวยังกีนเข้าลงเห็ดมย้ยชื่อขาตั้งกล้องกันได้เดี๋ยวใจนี่ อ่นา,นา,ากินงานเฮาแล้วก็อ่ากินงานเฮามาอันชางช่างก็สิครบแล้วบ่เด้อครบแล้วครบแล้วเนาะ1 ใส่เจ้าของเฮือนอะไรอย่างเงี้ยั้นนะหมดเสามันบะตรงกันเนาะเหรอจ๊ะเลยแม่นบ่จ๊ะบ่โอ้บรตรงของเนาะ đây lẽ rồi điều cho trời cái đây hướng mày đó điều dù thả cho khao thường nó lo vào lo bao nhau mà phải nào này lo thằng bảo nhau phần ma còn โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะเห็ดผู้เดียวกับไรเนานะเพราะว่ามันต้องมีคนขืนไปตอกอะไรตอกผู้เดียวมันก็นตอกไรเดี๋ยวรอทังทีมงานทำมากันเนาะสำหรับคลิปนี้อะขอจบไปเพียงเท่านี้กันเนาะพี่น้องเนาะสบายดี